สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นุชจะพูดถึงความสำคัญของความดันโลหิต และการวัดความดันโลหิตที่ถูกต้องนะคะ ยังมีใครอีกบ้างไหมคะ ที่เกิดมายังไม่เคยวัดความดันโลหิตเลย ที่ถามเช่นนี้ เพราะค่าความดันโลหิตวัดได้ไม่ยาก และตัวเลขที่แสดงถึงความดันโลหิตของเรามีความสำคัญต่อเรามาก หากค่าความดันโลหิตของเราผิดปกติ เราก็ควรที่จะต้องได้ไปปรึกษาแพทย์หรือพยาบาล เพื่อดูว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี เพราะเมื่อความดันโลหิตสูงแล้วจะเป็นอันตรายได้ถึงชีวิตเลยนะคะคำแนะนำเบื้องต้นง่ายๆ คือให้ท่านไปที่สถานีอนามัยหรือศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน แล้วนั่งพักก่อนอย่างน้อย 10-15 นาทีทำตัวให้สบายๆ ยื่นแขนซ้ายเข้าไปในเครื่องวัดความดัน ได้ค่าเท่าไหร่ขอให้คุณพยาบาล ได้อธิบายถึงค่าความดันโลหิตนะคะ หรือไม่อย่างนั้นท่านสามารถแอดไลน์นุชแล้วปรึกษาเรื่องค่าความดันโลหิตของท่านได้ วันนี้นุชก็จะบอกว่า อย่าลืมนะคะ นั่งพักให้สบายๆก่อนที่จะวัดความดันโลหิต แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ขอย้ำว่า สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ ไขว่คว้าหาความรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้วยความหวังดีจากพยาบาลนุชนะคะ สวัสดีค่ะ